ตอนนี้อยู่ที่ Yamaha Premium Service นะครับ วันนี้มีภารกิจเอา Yamaha Aerox นะครับเวอร์ชั่น 2025 เนี่ยคันนี้นะครับ ก็ ขี่ได้ระยะครบ 1,000 กิโล ก็จะมา service นะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขั้นตอนต้องทำ อะไรยังไงแบบไหนบ้าง แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันครับ ขั้นแรกเลยมาถึงนะครับ ก็ต้องมาแจ้งทางเจ้าหน้าที่รับรถก่อนนะครับ วันนี้มาแบบ walk in เข้ามาปกติเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะจองคิวล่วงหน้าได้นะครับทางออนไลน์ แต่ว่าวันนี้ลองมาแบบ walk in ดูนะครับ ดูว่า จะมีการจัดการแบบไหนยังไงนะครับก็จังหวะในการรับบริการ
ขี่มา 1,109 กิโล
อันนี้ต้องทำอะไรบ้างครับเนี่ยพันดู
อันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเฟืองท้าย แล้วก็เช็คทั่วไปครับ ยาง หน้าหลัง
น้ำมันเฟืองท้ายนี่ใช้กี่ซีซี
100ครับ
100 ซีซีนะ มันเข้า
เป็นน้ำมันเครื่องที่เราจะใช้เปลี่ยนนะครับ น้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนั่นเองครับ AT Premium
การ reset ก็ไม่มีอะไรครับ กดแค่ไปตรง trip oil
ครับผม
เมื่อกี้มันอยู่ที่1,000 1,100
ครับพี่
พอเรากดแช่ตรง manual มันก็จะหายไปเอง
ใครที่เอารถเข้ามา service ที่ Premium Service ยามาฮ่าที่ศรีนครินทร์นะครับ ก็จะได้รับการบริการ ล้างรถแบบนี้เช่นเดียวกันครับ
เช็ค 1,000 โลนะครับ
ครับผม
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ
ครับ
อ่ะลูกค้าเช็คข้อมูลชื่อเบอร์โทรศัพท์นะคะรายละเอียดวันนี้ขายแค่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวเนาะน้ำมันเครื่อง
ครับผม
402 บาท
402 บาท โอเคครับผมสแกนจ่ายครับ
สแกนจ่ายกด QR ได้เลย
ขอบคุณครับ